4. อุปาทานขันธสูตรว่าด้วยอุปทานขันธ์ 66 ภิกษุทั้งหลาย อุปทานขันธ์ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นสี่ประการนี้ อุปทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้าง คือ 1. รูปูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือรูป 2. เวทนูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือเวทนา 3. สัญญูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือสัญญา 4. สังขารูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือสังขาร 5. วิญญาณูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย อุปทานขันธ์ห้าประการนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญสติปัฏฐานสี่ประการนี้ เพื่อละอุปทานขันธ์ห้าประการนี้แล อุปทานขันธสูตรที่สี่จบ